โอเค สวัสดีค่ะ
ทำนี้จัง
สวัสดีครับ
โอเค เรามาชงโกโก้ดีกว่าเนาะ พี่จอร์จชง พี่จอร์จชงเป็นแล้ว ทำไปหรือยัง ทำไปแล้วก็ทำ อันนี้คือนมผงนะ
อืม
ใส่นมผง อันที่มันเป็นซองสำเร็จรูปแบบแม่แม่อยากแนะนำให้กิน พวกโกโก้ พวกอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ พวกอะไรนะ โอวัลติน พวกไมโล อะไรแบบนี้นะ มันมีพวกอะไร ครีมเทียม นมเทียม มันไม่ค่อยดี น้ำตาลเนี่ย เราก็ใช้น้ำตาลแดง เพราะว่ามันไม่ขัดสี ไอ้สีขาวอ่ะ เขาเรียกว่าน้ำตาลขัดสี น้ำตาลแดงจะดีกว่าน้ำตาลสีขาว อย่าใส่เยอะ ชีวิตติดหวาน เดี๋ยวเป็นเบาหวาน โอเคพอไหมคะ
ชอบกินหวาน
มาแล้ว
ช็อกโกแลต เดี๋ยวแม่ไปใส่น้ำร้อนให้ รอตรงนี้นะคะ โอเค
มาใจเต็มไปเยอะ
โอเค กินนี่
อะไรที่แบบง่ายๆเร็วๆอ่ะ มันไม่ดีเสมอไปหรอก มันง่ายมันเร็วจริงแต่มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อืมอยากให้ใส่
ค่ะ เรา
แม่กดใจน้ำแข็ง
จ้า อันไหนที่เราเลือกได้เราก็พยายามเลือกเอาดีกว่า เอารีบคนสิ โอเคเห็นไหมเราก็ได้ใส่นมสดเข้าไปด้วย ใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วย ถึงมันจะแบบหลายขั้นตอนหลายวิธีหน่อยใช้เวลาหน่อย แต่มันก็ยังดีกว่าพวกซองนะ พวกซองนี่มันง่ายก็จริงแหละ สะดวกรวดเร็ว แต่มันก็แบบไขมันไม่ดีทั้งนั้นเลยเข้าในร่างกายเรา เราเลือกตั้งแต่อายุยังน้อย อันไหนที่ดีก็เข้าไป อันไหนที่ไม่ดีก็ตรวจสอบนิดนึง จะได้ไม่ต้องแบบเสียใจทีหลังเวลาแก่มานะ อร่อยไหมคะ ไหนบอกท่านผู้ชมซิอร่อยไหมคะ
แม่อยากกินไหม
อะไรเธอเป็นอะไรเธอใส่ช็อกโกแลตเยอะนะสิ
ใช่แม่ต้องตรงนี้
ใส่เกิน
ไม่รู้ต้องใส่เท่าไหร่กี่ช้อน ใส่เป็นเท่าเตา
อันนี้ใส่เป็นสิบแก้ว
ฮะ
แก้วละช้อนสองช้อนชาเนี่ยก็พอแล้วแต่ละอย่าง นี่ทำสำหรับสิบแก้ว
ทำสำหรับสิบแก้วเลย
อร่อยไหมคะ โอเค
แม่ชิมไหม
อืมหวานที่สุดในโลก
แม่อะไรเค็มกงงไหม
จ๋า อาชิมของน้องเหรอโอเคโอเคน้องทำเหรอ อืมของน้องพอดีเป๊ะเลยไม่หวานมากนะ ของน้องอร่อยกำลังดี กินไม่หวานดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ น้ำตาลก็หวานมากก็ไม่ดีต่อร่างกาย
จอดใจ
ใครอยากสุขภาพดียกมือขึ้น หืมใครอยากสุขภาพดีน้องเฟียอยากสวยอยากสุขภาพดีไหมคะ
อ่ะช้อนพี่จอหา
ได้ตัว
โอเควันนี้มาแค่นี้นะคะชงช็อกอะไรโกโก้เสร็จแล้ว เช้านี้แค่นี้พอโกโก้